อันตรายมากนะถ้าไม่มีบิตคอยน์แล้วลุงนึกถึงอะไรไหมนึกถึงประเทศ จนป่านนี้ยังไม่เห็นกันอีกเหรอ ว่าถ้าไม่มี Reserve Currency เป็นบิตคอยน์เนี่ย คุณพินาศแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บ Reserve Currency เป็นเงินดอลลาร์ต่อไปอีกเหรอ เราไม่รู้จริงๆเหรอว่ามันเสื่อมค่าลงทุกวันทุกวันทุกวัน บิตคอยน์เนี่ยมันน่าสนใจ แต่มันน่าสนใจในการที่มันทำหน้าที่เป็น Store of Wealth คือเก็บออม อย่าพึ่งรอให้เก่งก่อน เอาแค่ Store of Wealth ก่อนให้ได้
ค่ะ
แล้วก็มีชีวิตยามแก่สบายๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ขอให้เป็นการเก็บออมจริงๆนะ ไม่ไม่ดึงมาใช้นะ ห้าปีค่อยว่ากัน หรือเก็บไปให้ลูกมันนะฮะ ลูกมันจะได้ชื่นชมหน่อยว่า โอ๊ยแม่เราเก่งนะ ไม่ใช่เก็บเงินทิ้งไว้ให้เราห้าล้าน แล้ววันนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สองจาน <chuckles>
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
บิตคอยน์นะคะ แฟนคลับเรียกร้องมาแล้วนะคะ ว่าอยากให้คุณลุงดู Technical Chart ให้ Bitcoin หน่อยนะคะ ขึ้นไปแสนสองก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีย่อลงมาแล้วนะคะ ถูกจับตาว่าจะทุบ New High อีกทีเมื่อไหร่ แล้วก็จะไปถึงไหนนะคะ เป็นอีก asset เหมือนกันที่คุณลุงบอกว่าเป็น เอ่อ bullish pattern หรือว่า super bullish ก่อนหน้านี้ค่ะ
มันเหมือนทองไหมฮะ มันขึ้นไปยันแล้วลงยันแล้วลงเนี่ย เห็นไหมฮะ มันเหมือนทองอ่ะ มันถึงจุดซึ่งต้องพักตัว ยันแล้วก็ลงยันแล้วลงไม่ทะลุเส้นนี้เห็นไหมแต่ที่มันต่างจากทองคืออะไร คือเส้นนี้มันยังไม่ถึงขอบบนของเทรนด์เห็นไหมฮะ ทองคำเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่เส้นขอบบน อันนี้มันเกิดขึ้นตรงกลางนะฮะก็แปลว่ามันไม่มี indicator อะไรที่จะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์ตรงนี้ ก็คาดว่ายังรอรอ correction ตรงนี้ให้มันจบสบายใจก่อน อีกไม่นานก็คงขึ้นแล้วครับ อาทิตย์หนึ่งมั้งนะเดี๋ยวก็ขึ้นละนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ดูแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะมันก็อยู่ในในเส้นของ up trend ธรรมดานะฮะถ้ามันจะลงล่ะ มันก็ต้องสัญญาณสี่สัญญาณที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยแล้ว break down ลงมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็แดง ถ้าถึงตอนนั้นเราก็ออกซะไม่เป็นไร เพราะที่ผ่านมานี่เขียวนี้เรากินกำไรอื้อไปแล้ว เขียวนี้ก็อื้อไปแล้ว เห็นไหม
ค่ะ
นั่งยิ้มหุบปากไม่ลงแล้ว มันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ คาดว่าจะขึ้นต่อนะฮะ
แต่ว่า
คาดว่าจะขึ้นต่อ
อืม ถ้า ถ้าใครมีมาอยู่แล้วเนี่ยก็อาจถือต่อไปนะคะ แต่ว่าคือถ้าไม่มีเนี่ยสัญญาณสีเขียวนี้ก็ยังซื้อได้เหรอคะคุณลุง
บิตคอยน์เนี่ยมันแปลก เมื่อสมัยโบราณเนี่ยเรามีคำว่า เก็บออม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บัญชีธนาคารเนี่ยบัญชีเก็บออมจะยาวกับบัญชีเพื่อเรียกใช่ไหมใช้เงินปกติ ปัจจุบันการเก็บออมมันถูกทำลายหมดแล้ว เพราะว่าระบบไอ้ monetary system เนี่ย มันมี inflation มหาศาล เก็บออมไปมันก็เสื่อมค่าลงเรื่อยๆ การเก็บออมไม่มีประเทศชาติมันถึงได้วุ่นอย่างเงี้ยฮะทำอะไรก็ไม่ได้ การเก็บออมไม่มีนี่จบเลยนะฮะ แต่ไม่ยังไม่อธิบายมันยาวเกินมา แต่ประเทศชาติไม่มีทางเจริญได้เลย เพราะการเก็บออมไม่มี นะฮะ คราวนี้บิตคอยน์เนี่ยมันแปลก เราไม่รู้หรอกนะ ต้องไปนั่ง เขียนเลขแล้วลองพิจารณาดูเอง มันเป็นของแปลก ถ้าเราใช้เป็นการเก็บออมเป็น store of value เนี่ยนะฮะ ยิ่งเราใช้เท่าไหร่มันยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น อันนี้เป็นของซึ่งฟังดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยในโลกเนี่ย แต่เราลองพิจารณาดูถ้าเราเก็บเงินมาเนี่ย ซื้อบิตคอยน์ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งบิตคอยน์ แค่หนึ่งเท่านั้นเองนะหนึ่งบิตคอยน์ แล้วมีเนี่ยเข้ามาห้าปีสมมติ จริงๆลุงสอนมาสิบห้าปียี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
เอาแค่ห้าปี ห้าปีห้าปีเนี่ยบิตคอยน์มันขึ้นต่อปีเนี่ยนะโอ้โหมันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันมันขึ้นเยอะเหลือเกินเราเอาแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์บิตคอยน์เนี่ย ถ้าเราดึงออกมาสักกับศูนย์จุดหนึ่ง คือเท่าไหร่คือสี่แสน นะฮะ สี่แสนปีละสี่แสนหนึ่งมาใช้ ก็เดือนละสามหมื่นกว่าพออยู่ได้คนแก่ไปอยู่บ้านคนแก่เห็นไหม มีเงินหนึ่งบิตคอยน์ดึงออกมา เดือนละเดือนละสี่หมื่นก็อยู่ได้แล้ว พอเราดึงออกมาเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเงินหนึ่งบิตคอยน์ของเราเนี่ยเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหม คราวนี้มันมี infl มันมีการเพิ่มค่าของบิตคอยน์สมมุติว่าเอา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมากกว่านั้นเนี่ยนะถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะตัวเลข ศูนย์จุดเก้า เนี่ยมันจะกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปด บิตคอยน์ เห็นไหมเราดึงออกไป ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ส่วนที่เหลือมันกลายเป็นหนึ่งกว่าๆเอาสิ เฮ้ยยิ่งใช้มันยิ่งมีเงินเพิ่มอ่ะ ถ้าเรามีระเบียบเราดึงออกไปทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง
อืม
วางแผนให้ดีสิเราอยู่อีกกี่ปีเราดึงออกไปนะ เงินต้นเราที่ใช้อยู่อย่างสบายๆไปเรื่อยๆเนี่ยยังมีเงินต้นเหลือซึ่งเพิ่มค่าขึ้นเรื่อยๆเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานอีก
ค่ะ
เห็นไหมว่ามันมหัศจรรย์ การเก็บออมเนี่ย บัดนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะเริ่มเก็บออมได้แล้วโดยใช้บิตคอยน์ไม่ต้องมากหรอกครับเอาสักเดือนนะมีลูกลูกศิษย์อยู่คนนึงเขาเก็บเดือนละห้าร้อย เขาบอกโอ้โหมัน
ห้าร้อยบาทค่ะ
เงินห้าร้อยเดือนละห้าร้อยบาทนะ
ค่ะ
เขามีเงินน้อยอ่ะเขาบอกโอ้โหเมื่อก่อนกินข้าวด้วยกันเขาบอกโอ้โหผมน่าจะขายบ้านขายรถทุ่มมันเลยสักเดือนละห้าพันไปเลย เพราะมันเพิ่มขึ้นมหาศาล นะบิตคอยน์เนี่ยมันน่าสนใจ แต่มันน่าสนใจในการที่มันทำหน้าที่เป็น store of wealth คือเก็บออม ส่วนการที่มันทำหน้าที่เป็น cash เป็น product สำหรับเก็งกำไรอะไรต่างๆนะอย่าพึ่งรอให้เก่งก่อน เอาแค่ store of wealth ก่อนให้ได้
ค่ะ
แล้วก็มีชีวิตยามแก่สบายๆไปเรื่อยๆ นะครับ บิตคอยน์เนี่ยสรุปก็คือซื้อตอนไหนก็ได้ แต่ให้มีระเบียบหน่อย เช่นว่า ทุกวันจันทร์แรกของเดือน คือมันต้องมีระเบียบนะฮะไม่ใช่ซื้อเปะปะอะไรก็ว่าไป หรือจะ ทุกอาทิตย์เลยก็ได้ ทุกวันจันทร์ของจันทร์แรกของแต่ละอาทิตย์ไปก็ได้ทำอะไรก็ได้ แต่แต่ทำให้มีระเบียบแล้วกัน แล้วก็อย่าอย่าอย่ายก อย่าเปลี่ยนกฎกลางคัน แล้วเริ่มต้นไม่ต้องมากหรอกครับ
ค่ะ
เอาสัก เดือนละคนลูกติดลุงคนนั้นก็เดือนละห้าร้อยบาท เราเอาสักเดือนละห้าพันก็ได้นะ พอห้าปีเนี่ยได้เห็นความมหัศจรรย์ ของการเก็บออม นะฮะ การเก็บออมเนี่ยเมื่อก่อนเรามีเพราะเงินเรามันมันไม่ไม่ไม่เสื่อมค่าขนาดนี้ เราก็อยู่กันมรดกจากปู่ย่าตายายพอจะเป็นเรื่องเป็นราวบ้าง นึกถึงตัวเราเองซิจะมีมรดกอะไรให้ลูกหลาน เพราะเงิน fiat ที่เราเก็บไว้ในธนาคารเนี่ย สมมติเราเก็บไว้สิบล้านตอนนี้ ถึงวันที่เราแก่เนี่ยเหลือให้ลูกหลานมันเหลือนิดเดียวเผลอๆไว้ดูแลตัวเองตอนแก่ยังไม่พอเลย เห็นไหม อันตรายมากนะถ้าไม่มีบิตคอยน์แล้วลุงนึกถึงอะไรนะนึกถึงประเทศ จนป่านนี้ยังไม่เห็นกันอีกเลย นะฮะ ว่าถ้าไม่มี reserve currency เป็นบิตคอยน์เนี่ย คุณพินาศแน่ๆ คุณดูภูฏานสิ ดูอะไรสิที่เขาโอ้โห มี happiness เขา มากเพราะอะไร เขาเก็บทุกอย่างเป็นบิตคอยน์หมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บ reserve currency เป็นเงินดอลลาร์ต่อไปอีกเหรอ เราไม่รู้จริงๆเหรอว่ามันเสื่อมค่าลงทุกวันทุกวันทุกวัน เฮ้ย ไม่รู้จริงเหรอ เพราะถ้ารู้เนี่ยเปลี่ยนเอาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ถ้ายังไม่อยากเอามากนะฮะ เอาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นบิตคอยน์ได้ไหมนะ ขณะทุกคนในโลกเกิดเออ ตื่นนอนขึ้นมาคิดเป็นว่าเอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะตายเลยบิตคอยน์หมดไม่พอ มันมีแค่ยี่สิบเอ็ดล้านเอง เห็นไหมฮะมันดูใน long term เนี่ยยังไงมันก็ขึ้น ยังไงมันก็ขึ้น ตอนที่มันขึ้นมายันตรงนี้ไม่ทะลุไม่ทะลุไม่ทะลุสี่ครั้งแล้ว นี่คือโอกาสให้พวกเราซื้อไง ซื้อตรงไหนก็ซื้อไปเถอะอย่าไปเกี่ยงมันเลยเอาซื้อวันจันทร์ก็แล้วกัน นะ วันจันทร์ก็ส่งออเดอร์เข้าไปทุกวันจันทร์ เอาจันทร์ละเท่าไหร่ล่ะเงินเหลือเท่าไหร่เอาวะจันทร์ละหมื่นนะอย่างนี้ก็ได้ พอห้าปีเนี่ยได้เห็นความมหัศจรรย์ หลังจากห้าปีแล้วเราดึงออกมาใช้เท่าไหร่ ของเดิมก็เพิ่มขึ้นเท่านั้น เพิ่มขึ้นมากเลย ฟังแล้วไม่น่าเชื่อแต่ลองนั่งคิดเลขดูเถอะมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วคือถ้าในทาง Technical เนี่ยเป้าหมายการขึ้นใน resistance นะคะหรือว่าคือแนวต้านที่ต่อต่อไปเนี่ย อยู่ในระดับไหนมากคะคุณลุงคะคือเราก็จะเห็นว่ายิ่งราคาเขามากขึ้น เปอร์เซ็นต์ในการขึ้นหรือว่าความชันในการขึ้นมันก็อาจจะลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตค่ะคุณลุง
ก็ไม่แน่หรอกครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่แน่ แต่ถ้าดูจากอดีต แล้วมันก็ทำกันเขาเรียก Fibonacci extension เนี่ย มันมักจะใช่ เราก็ลองวัดดูจากจุดนี้มาที่จุดนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้ เป้าหมายในการขึ้นเนี่ย เป้าหมายแรกก็คือ ร้อยสามสิบ แสนสามหมื่นเนี่ย ตรงนี้จนถึงละ เห็นไหมฮะ resistance ไม่มีเลย ถ้ามันทะลุ ถ้ามันไม่ไซด์เวย์แถวนี้นะฮะ ถ้ามันทะลุไปเลยนะฮะ เป้าหมายที่สองอยู่ที่ แสนหก กว่า แล้วถ้ามันทะลุไปอีกไม่มีไซด์เวย์ตรงนี้เลย เป้าหมายที่สามมันอยู่ที่สองแสนสอง เนี่ยมันก็มีระเบียบของมันอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ตามเนี้ย ก็ถามว่าจะเป็นไปตามนี้ไหม ไม่รู้ รู้แต่ว่า probability สูงมาก เพราะในอดีตก็เป็นไปตามนี้ทุกทีเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นการเงินเก็บออมไว้ส่วนหนึ่งไม่ต้องมากละเอาเท่าที่เรา afford ได้
ค่ะ
ขอให้เป็นการเก็บออมจริงๆนะ ไม่ไม่ดึงมาใช้นะ ห้าปีค่อยว่ากัน หรือเก็บไปให้ลูกมัน นะฮะ ลูกมันจะได้ชื่นชมหน่อยว่า โอ้ยแม่เราเก่งนะ ไม่ใช่เก็บเงินทิ้งไว้ให้เราห้าล้าน แล้ววันนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สองจาน <laughs> นะครับ
<chuckles>
บิตคอยน์คิดให้ดีนะฮะ ผมลงคิดว่ามัน bullish จริงๆ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ